ดันมาทางนี้เลยก็ได้นะครับ ก็ดันมานะครับ ประมาณ40ประมาณ42เซนนะครับ 42.5 ตรงนี้นะครับ เนื่องจากตรงนี้หนา 2.5 นะครับ ครับ มันก็จะพอดีนะครับก็คือ 42.5 นั่นเองนะครับได้แล้วช่องใหญ่นะครับ จะทำเป็นช่องใหญ่ซ้ายขวาก็ได้นะครับตอนนี้เราก็ วัดนะครับ ใช้ดินสอนะครับ ถ้านักเรียนจะให้มันชัวร์ๆใช้ตลับเมตรวัดก่อนทุกครั้งนะครับมันก็จะง่ายขึ้นนะครับ อันนี้วัดเข้ามา 2.5 นะครับ ก็ตรงนี้คุณจะใช้ดินสอนะครับลาก ช่องนี้ลงมานะครับแล้วก็ชนกับ ตรงนี้เลยนะครับนี่ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมใหญ่ชิ้นหนึ่งนะครับหลังจากนั้นก็ใช้ offset นะครับจิ้มแล้วก็ ดึงออกนะครับ 2.5 เซนนะครับปึ๊บ ครับเสร็จแล้วก็ใช้ push pull นะครับดันทะลุเข้าไปนะครับ ก็ประมาณ 29 เซนนะครับ เนื่องจากมันหนา 30 นะครับช่องนี้ ตอนนี้เราก็ได้ช่องสำหรับวางของเลยนะครับตรงนี้ เราจะทำช่องเพิ่มก็ได้นะครับนี่เราก็ ใช้ดินสอนะครับ นะครับ เนี่ยก็เป็นช่องแหละนั่นเองก็จะใช้ ตัวเดิมก็ได้นะครับในการแบ่งนะหรือว่าตรงนี้เราจะแบ่งพิเศษเป็น2ช่องเล็กก็ได้นะครับตรงนี้เราก็อาจจะใช้ ดินสอนะครับช่องนี้มันประมาณ30เซนนะครับเราก็วัดลงมาก่อนนะครับ จะวัดลงมาอีกเส้นหนึ่งนะครับ สัก15เซนนะครับ นี่ครูก็จะลากเส้นด้วยดินสออีก1เส้นนะครับ โอเคนะครับ จากนั้นก็ทำการแบ่งช่องนะครับโดยการใช้ offset เหมือนเดิมนะครับ 2.5 เซนนะครับ ก็คือขนาดของไม้1นิ้วนั่นเองนะครับ ทำตอนทำจริงเนี่ยไม้เขาขายเป็นนิ้วนะไม่ค่อยมีเป็นเซนถ้าเป็นเซนต้องมาตัดเองนะครับ นี่นะครับเราจะได้ช่องเพิ่มแล้วนะครับหลังจากนั้นเราก็ push pull เหมือนเดิม ครับดันเข้าไป 2.5 นะครับ โทษครับ ต้องเป็น 29 นะครับ ปึ๊บ29 เซนนะครับ นี่เราก็จะได้ช่องสำหรับวางของแล้วนะครับเรียบร้อยนะครับเตียงเราก็มีช่องนะครับสำหรับ พื้นที่ใช้สอยบริเวณหัวเตียงนะครับ ช่องตรงนี้จะเจาะเพิ่มก็ได้นะครับถ้าอยากให้มีช่องเพิ่มมากขึ้นครูคิดว่าประมาณนี้น่าจะพอแล้วนะครับทีนี้ส่วนของหัวเตียงเนี่ยมันอาจจะดูเหลี่ยมไปหน่อยนะครับนักเรียนก็สามารถใช้วิธีเดียวกันกับตอนที่เราทำหมอนก็ได้นะครับในการทำให้มันดูเหลี่ยมน้อยลงหรือจะใช้อีกวิธีหนึ่งก็ได้นะครับแต่วิธีนี้เนี่ยมันจะ เปลี่ยนไม่ทั้งหมดนะครับเดี๋ยวครูจะลองทำเหมือนกับที่ทำกับ ที่นอนดูนะครับ ว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะครับ ถ้าออกมาไม่ดีก็จะไปใช้วิธีหนึ่งนะครับ ตัวนี้ครูจะวัดเข้าด้านในนะครับ ไม่เยอะนะครับ ใช้ ตลับเมตรนะครับ เข้ามาสัก3 เซนนะครับ เข้า3 เซนเหมือนกันนะครับ แล้วเราก็มา ทำขอบตรงนี้ให้มันมนนะครับ ก็วิธีเดียวกันนะครับ ใช้ ตัว two point arc นะครับแล้วก็จิ้มเข้าไปนะครับ เป็นเส้นสีน้ำเงินแล้วก็กดสีชมพูนะครับ แล้วกดซ้ำอีกทีหนึ่ง นะครับ หลังจากนั้นก็ เลื่อนเลื่อนดูนะขยับมาหน่อยนะครับ แล้วเราก็ ใช้ลูกศรนะครับดับเบิลคลิกที่ส่วนของหัวเตียงนะครับ แล้วก็คลิกที่ follow me นะครับ กดที่ส่วนโค้งปึ๊บเรียบร้อยตอนนี้ก็จะดู มีความโค้งมนขึ้นนะครับ นิดนึง นี้ถ้าเป็นหน้างานจริงในการทำวัสดุชิ้นไม้เงี้ยเราอาจจะใช้ตรงนี้นะครับ ใช้เป็นตัวเราเตอร์นะครับ ในการทำให้เกิดความโค้งมนอย่างนี้ได้นะครับ อันนี้ก็จะได้ตรงนี้ด้วยนะครับโอเคก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ประมาณนี้ นะครับ หรือจะทำกับ ขอบเตียงด้วยก็ได้นะครับ ขอบเตียงด้วยก็ได้ เพื่อให้ ขอบเนี่ยมันดูมีความมนมากขึ้นนะครับ แล้วก็จะไม่เป็นอันตรายกับผู้ใช้ด้วย ก็สามารถทำเพิ่มเติมได้นะครับ ตรงนี้ นะครับตอนนี้ครูก็จะวัดนะครับ วัดเข้ามา ใช้ตลับเมตรนะครับภาพดึงลง3 เซนนะครับ ดึงเข้า3 เซนนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ใช้ตัว two point arc นะครับเหมือนเดิม ไม่แน่ใจว่าจะ work ไหมนะครับ แต่ลองดูก่อน <laughs> นะครับ เสร็จแล้วก็เหมือนเดิมครับ ใช้ follow me นะครับ ไม่ work นะครับ ตัวนี้เราก็อาจจะต้องเปลี่ยนวิธีแหละนะครับ จะไม่ work นะ ตัวนี้เราก็อาจจะ ส่วนโค้งนะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่ามัน work หรือเปล่า ฝั่งนู้นล่ะ ฝั่งนู้นไม่มาเนี่ย ความจริงตัวนี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับใช้ได้แล้วนะ แต่มันจะมีส่วนเกินแหลมๆตรงนี้นะครับเราก็ใช้ยางลบๆออกก็ได้ นะครับหรือจะใช้อีกวิธีหนึ่งก็คือตรงนี้เราทำ <coughs> ส่วนโค้งมาแล้วนะครับ ใช้ push pull ครับดันไปเลย ดันไปเลยนะครับ <coughs> ดันไปสุดฝั่งนู้นเลยนะครับ ดันไปดันไป ครับ ให้สุดปุ๊บ ครับ เราก็ดูครับ เด้งกลับมาเนาะ ดันไป นะครับดันไป นะครับเรียบร้อยนะครับ push pull ธรรมดานะนี่ขอบก็จะดูโค้งขึ้นนะครับ ทำกับฝั่งนี้ด้วยก็ได้นะ นี่เหมือนที่นอนจะ กินพื้นที่เข้ามานิดนึงนะ ขยับที่นอนนิดนึง โอเคครับ นี่เราก็สามารถที่จะ push pull ได้นะครับ ตรงนี้ก็ วัดสักหน่อยก็ได้นะครับจะได้เท่ากันสองข้าง แล้วก็เหมือนเดิมครับ ไว้อาร์คนะครับโค้งออกนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ push pull แตะ ดันปึ๊บเข้าไปนะครับยังไม่สุดก็ดันไปนะครับดันให้สุดฝั่งโน้นเลยปึ๊บ ครับเรียบร้อยก็จะได้ส่วนโค้งแล้วนะครับ นี่ก็ การเตะเข้าที่มุมหรือว่าหน้าแข้งมากระแทกที่มุมก็จะไม่มีนะครับอันนี้ก็เป็นการทำโดยคำนึงถึง user หรือผู้ใช้งานด้วยนะครับ นี่ก็จัดตำแหน่งให้สวยงามนะครับ ครับ โอเค ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเตียงนอนนี่เราก็ มีสัดส่วนนะครับที่เราได้กำหนดไว้นะครับ นี่กูจะ dimension ไว้นะครับนี่ก็จะเป็นส่วนของเตียงนะครับ เตียงก็180นะครับกว้าง2เมตรนะครับนอนสบายเลยนะแล้วก็ ส่วนของหัวเตียงตรงนี้ก็ประมาณ30เซนนะครับ นี่ dimension ไว้ให้ดูนะครับ ตอนนี้ก็30เซนนะครับ ตัว เส้นพวกนี้เนี่ยถ้าเราใช้เสร็จแล้วก็ลบทิ้งได้นะครับลบทิ้งได้นะแต่ว่า หรือเราจะทิ้งไว้แบบนี้ก็ได้นะเผื่อไว้ดูว่าเราทำว่ามันกว้างเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่เงี้ยนะครับ แต่ถ้าให้ดีก็ว่าใช้ dimension ดีกว่านะครับคือตัวนี้นะครับข้างตลับเมตรแล้วเราก็มาจิ้มมาไว้อย่างเช่นจิ้มตรงนี้กับตรงนี้เราก็จะรู้ว่าช่องนี้กว้างเท่าไหร่ อย่างนี้เป็นต้นนะครับนี่เราก็จิ้ม นะครับ เราก็ยืดออกมาไว้เนี่ยเราก็จะรู้แล้วมันกว้างยาวเท่าไหร่นะครับ อย่างเช่นอยากรู้หมอนกว้างเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับเนี่ย โดยประมาณนะเราก็สามารถที่จะ แต่เนี้ยเราลบขอบหมอนไปแล้วมันจะไม่เท่าเดิมแล้วนะครับ ครับก็ สามารถ dimension ไว้ดูได้นะครับนี่ก็เรื่องสีสัน ต่างๆก็ ใช้ material นะครับเลื่อนขึ้นไปนะครับแล้วเราก็ไปเลือก สีที่นอนนะครับ สีของหมอนนะครับ ก็เลือกเอานะครับ ตามความชอบได้เลยนะครับ กูจะพยายามให้มันลายๆหน่อย <laughs> ตัวเตียงนะครับ มีผ้าหุ้มเอาไว้นะก็สวยดีเหมือนกันนะครับ นะครับนี่กูเว้นไว้นะให้สีมันตัดๆกันนิดหนึ่งนะครับ ก็แล้วแต่เลยนะครับอยากได้พื้นผิวแบบไหนเลือกเอานะครับนี่ครูเคยสอนไปแล้วเนาะการเทสีนะครับไม่มีอะไร <coughs> สีเดียวกันไปเลยก็ได้แบบนี้นะครับจะได้เข้าชุดกันนะครับ ก็แล้วแต่ชอบเลยนะครับ อันนี้จะอยู่ในกลุ่มของ carpet fabric leather นะครับก็คือพรมหนังนะครับแล้วก็ textile นะครับสิ่งทอต่างๆเนาะก็เลือกเอาละกันนะครับ ตามความชอบนะครับ อันนี้ก็พยายามให้สีมันอยู่ในโทนเดียวกันนะครับ เรียบร้อยครับประมาณนี้นะครับสำหรับเตียงนอนนะครับก็ยังมีวิธีการทำแบบอื่นๆอีกนะครับก็สามารถศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับจากอินเทอร์เน็ตนะ ทำหัวเตียงทำอะไรเงี้ยนะครับหรือจะทำผ้าปูที่นอนเป็นลายต่างๆนะครับ เดี๋ยวไว้คราวหน้าจะมาเพิ่มเติมให้ละกันนะครับอยากได้ผ้าปูที่นอนหรือที่นอนเป็นลายสโมสรฟุตบอลหัวเตียงอะไรเงี้ยนะครับ จะมาเพิ่มเติมให้ทีหลังนะครับสำหรับเตียงนอนนี้ก็คิดว่าสมบูรณ์แล้วนะครับ ร้อยแล้วนะครับประมาณนี้ก่อนนะครับ